สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วไหม
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
จะติ่งมั้ย
จะติ่งมั้ย
แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมา react เพลงใหม่ของวง
Ever
EVERGLOW ชื่อเพลงว่า First สมาชิกมีทั้งหมดกี่คนคะ
First หกคน
หกคน
ใช่แต่จริงๆอ่ะเราไม่ได้รู้
แต่เรา
จ
คือเราชอบเพลงใช่คือเราชอบเพลงของวงนี้มากๆตั้งแต่แบบตอนที่ปล่อยอัลบั้มแรกๆมาอะไรเงี้ยเออคือเพลงเขาอะเป็นเพลงที่แบบติดหูอะ
ติดตามเพลงเออใช่ ใช่ตั้งแต่หก ดีเอ
ำเอ้
อืมก็
อติดหู
ยหนูหนูชอบทุกเพลงเลยชอบทุกเพลงของนางเลยแบบ
เลยพอ จริงคือคือตอนตอนเมื่อสองปีที่แล้วปะที่เพลงออกมาที่มาแบบที่มาไทยอ่ะ
เพลงดี ปะ ประมาณ
ฉันชอบมากเพลง EVERGLOW คือเป็นเพลงที่แบบเข้าหูเอางี้
หนูแบบชอบดันดันอะไรแบบเนี้ย
จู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 ดาดาจูจูจูดาดา
แบบโอ้โหปังมากแต่ละเพลงแล้วท่าเต้นก็อืม
อืม
ปังทุกคน
แล้วแล้วพวกเขาก็คือความแซ่บ
บีดดีนะ เพลงบีดดีนะ
อืม
เราเต้นดีด้วยจ้ะ
สวยมากแต่ละคนอะโอ้โหหนูชอบมาก
เลิศ
ไปค่ะเราไปเริ่มดูดีกว่าค่ะเริ่มเลย
เริ่มเลย อวกาศหนึ่ง อุ้ย
เปิดมาก็ปังเลย
ปังมาก
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
เลิศนะ
อุ้ย เลิศ
เอฟเฟกต์ดีม
อุ้ย
อืมดนเนี่ยดนตรีจะเป็นอย่างเงี้ย
าก
เนี่ยเพลงเขาอย่างเงี้ย
เออเพลงเขาดีอ่ะชอบ
อุ้ยชอบชุดอ่ะ
ปังมาก
ดูเรียบๆอ่ะแต่ปังขนลุก อืม
ชุดคือออแบ็กหนึ่ง อุ้ยกูชอบเอฟเฟกต์
ไม่เคยเห็นคนใส่ชุดแบบนี้เนาะ
อืม
แล้วดูความสีดิ
อุ้ย
อืมชุดดีมาก ดีมาก
อุ้ย
แสงคือเสกได้
อุ้ย มึงพื้นชายเต้นยากมากนะ
เออแล้วดูแต่ละคนใส่รองเท้าดิ
แล้วมันลื่นด้วยอะเออแล้วมีน้ำด้วยนะ อุ้ยชุดสีแดงเลิศ
ชอบความเอฟเฟกต์จริง ไป คนนี้ดีอ่ะ
กล้องเขาอะกล้องเขาอะ อุ้ยขาว
ชุดปังทั้งหมด
ดำแดงขาว
ชอบที่แบบ
อุ้ยคนนี้เลิศ
เออคอนเซ็ปต์คล้ายๆแบบชุดคล้ายๆกันหมด
ชุดแค่เหมือนชุดชุดคล้ายๆกันแต่เปลี่ยนสี เขาเลิศว่ะ
พวกนี้คือเต้นแรงแบบแรงเกิด
อุ้ย
ฉากนี้ดีอะ
ปังมาก
เอาดิ เลิศ
ผมฟ้าดีมาก เพลงนี้คือแสงคือไฟเสกได้ค่ะ
เหมือนเรือเลยอ่ะข้างหลังอ่ะ
มันเหมือนไอเนี่ยที่ในเกมอะ
เออ อุ้ย
อืม
ปังมากเอฟเฟกต์เขาอะ
จริง
เฮ้ยชุดอะ
คือคนเยี่ยวมากตอนนี้เป็นโทนเทาๆดำ
เฮ้ยเอฟเฟกต์เขาอะ
ๆผมฟ้าเลิศ คนนี้สวยอ่ะ
ผมฟ้าเลิศว่ะ
จริง เอฟเฟกต์เขาดีนะ
อุ้ยเอ้ยชุดนี้ คนละแดงกับริมทะเลนะคะ
เออคนละแดงกัน
แดงทั่วไป
อันนี้แดงส้มอันนี้เป็นออกแสดๆอ่ะ
อันนี้แดงดำ แล้วก็มีสีดำด้วยไงอันนั้นแดงล้วน
อืมไปไปไป
เฮ้ย เบรกแดนเหรอ
เลิศ
ยากแล้วนะที่แบบผู้หญิงมีเบรกแดนอะ
อืม
อุ้ย
เราเต้นโคตรแข็งแรงอ่ะ
เออ แรงชิบหายเลย เลิศ
อวกาศหนึ่ง
EVERGLOW อุ้ย
มึงเอาดีๆ
ทุกอย่างปังเอฟเฟกต์นู่นนี่นั่น
ปังมาก
คือ
เอฟเฟกต์เอยชุดเอยเพลง
พวกกูชอบพวกนางเต้นมากอ่ะ
เออ
เอย
พวกพวกพวกนางเต้นแรงอยู่แล้วอะ
แล้วเอาจริงป่ะน้อยน้อยมากนะที่ผู้หญิงจะแบบใส่ชุดประมาณเนี้ยเราเต้นอ่ะส่วนมากจะเป็นแบบ
มี เออ
อืมเออ
รัดรัดอะไรอย่างเงี้ยโดยทั่วไป
เออ
กางเกงขาสั้นกระโปรงอะไรเงี้ยที่เขาใส่
อืมส่วนมากใส่กัน
อันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนแบบว่ากระโปรงข้างนอกแล้วก็มีกางเกง
ข้างใน
เป็นชุดที่เหมือนผู้ชายใส่อ่ะ
กางเกง เออกางเกงออกวอร์ม
เออเป็นชุดที่เหมือนพวกที่แบบใส่ชุดเยอะๆเหมือนพวกผู้ชายใส่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เลยงงว่าแบบอืมแล้วตอนที่เบรกแดนคือเต้นดีมาก
แบบหายากมากที่ผู้หญิงมีเบรกแดนอะ
เออ
เราเต้นโคตร
คือแบบ
จริง
ล็อก เต้นล็อกแบบ
แบบหนูว่าแบบว่าเขาพัฒนาเรื่องการเต้นเยอะมากเพราะว่าตั้งแต่เพลงแรกที่เขาเต้นอะ
อืม
คือคือหนูก็แบบว่าหนูรู้เพราะหนูคบแล้วแบบหนูเห็นเขาเต้นตั้งแต่เพลงแรกอะคือเพลงแรกมันแบบไม่ได้หนักเท่าแบบบีมันไม่ได้หนักเท่านี้เออถ้ามันไม่ได้ยากเท่ากับนี้คือแบบเหมือน
ถ้าไม่ได้ยากถ้าไม่ได้ยากเท่านี้
EVERGLOW อะคือแบบยิ่งเพลงต่อไปต่อไปเพลงยิ่งแบบ
ยิ่งยิ่งยิ่งเต้นยาก
ท่าเต้นหนักท่าเต้นยากทุกอย่างแบบยากหมดขึ้นแบบเหมือนน้องแบบพยายามพัฒนาตัวเองอะ
อืม
อืม
คือแบบดีมากหนูแบบ
อืม
อ่ะชุดไม่กี่ชุดไหน
ชุดก็จะมีเหมือนสีเริ่ม
สี
สีด
ด้วยสีดำ
ดำ
ำ
ก็มาแดง
แดง
เอ้
แดงริม
ขาว
ยตอนตอนแรกที่เป็นอวกาศเขาเริ่มด้วยสีออกเทาๆขาวๆก่อนปะที่ยืนล้อมกันตอนแรกอะ
ทะเล เออใช่ใช่
ใช่ปะ น่าจะมีก่อนที่จะมาชุดดำปะ
แล้วก็เป็นชุดดะชุดดำที่อยู่เหมือน
อ่าชุดดำที่อยู่ในความสีเหลืองอะ
ที่เป็นเหมือนเหล็กอะไรเงี้ยอืมแล้วก็
อีพื้น โทนเหลืองอะ
ชุดแดงริมทะเล
ชุดแดงที่ทะเลคือเก๋มากแล้วเต้นตรงริมทะเลมึง
ปัง
มันแบบ
ทรายที่เปียกๆอะ
จริงเต้นยากนะ
คือแบบลื่นอ่ะ
แล้ว แล้วก็ชุดขาวที่ข้างบนเป็นต้นไม้
อ่า
เออ
แต่ว่าตอนชุดขาวอะไอ้นี้สวยมากเขาเรียกว่าอะไรอะ background อะ
อ่า
อืมสวยจริง
background ดีมากคือมันดูเรียบๆแต่มันดูแบบมันดูมีอะไรอะแล้วความใส่ชุดสีขาวแต่ในแบบความต้นไม้อันนั้น
อืม อืม
จริง
แล้วก็มีชุดเอ่อแดงดำ
อืมที่มันออกสีแสดๆหน่อย
ที่พื้นข้างหลังเป็นกระจกกระจกปะ
เออที่มันออกสีแสดๆหน่อยแดงๆแสดๆก็มีตอนตอนสุดท้ายตอนสุดท้ายจะเป็นช่วงโทนเทาๆดำ
ใช่ ขาวดำเหรอ
เออนั่นแหละ
อ่า
ๆอืม
อ่าอ่าอ่า
แบบว่า
ที่เป็นลายดอกดอกไม้
คือแบบ แต่เราชอบความที่แบบว่าชุดไม่ได้แบบแตกต่างกันอะ
เออชุด
มันจะเป็นชุดที่โทนเดียวกันเออมันจะเป็นโทนเดียวกันแล้วแต่ละคนในแบบหกคนอะคือชุดเป็นโทนแบบคล้ายๆกันหมดแต่แค่แบบดีไซน์ต่างกันนิดๆหน่อย
ชุดแบบโทนเดียวกันแต่ว่าแค่เปลี่ยนสี ดีไซน์ให้เหมาะกับคนคน
อืม
ๆอืม
นั้นอะไรเงี้ย
ก็คือไม่มีดูไม่มีใครจมอะ
อืม ใช่
แต่เอาจริงผมฟ้าคือเก๋มาก
ผมฝันน่าจะเป็น
คือ
center ป่ะไม่แน่ใจนะ
คือไม่รู้ชื่อคือไม่ได้รู้จักใครแต่แบบ
อันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคน
ฉันชอบผมฟ้ามาก
ชม
ทั้งแบบ
ผมฟ้าเต้นแรงมาก
energy เขาอะ energy เขาในการเป็น center ของเขาอะมันแบบ
ปัง
หลดนานๆทีจะมีวงผู้หญิงที่แบบขนาดนี้
ใช่ แล้วเพลง
จริงมันปังอ่ะ
เป็นไง
เพลงก็คือ
เออ
ติดหูเข้าใจความเพลงของ EVERGLOW อะมันจะเป็นเพลงโทนแบบเพลงฟังง่ายอะเพลงที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนลงล็อกกับการเกาหลีอะ
เออ จริง อ่า
เออมันเป็นพิมพ์นิยมของเกาหลีอะเวลาฟังแล้วอะเออเพลงเขาติดหู
อืม ใช่ ก็ อืมแล้วก็
ใช่แล้ว แล้วเพลงเขาแบบคือหนูชอบเพลงเขาตรงที่แบบว่าคือมันมันไม่ได้แบบว่าเป็นอย่างเงี้ยเวลาอารมณ์เราดูเราไม่ได้เป็นแบบเนี้ยมันแบบขึ้นลงขึ้นลงคือแบบว่ามันแบบ
บีชเขาไงด้วย
อืม beat
ทุกทุกอย่าง
บีช
เขา
บีเขาแบบว่ามันแบบดีอะ
แล้วบีชเขาอะเอกลักษณ์มาก
จริง
คือฟังก็รู้เลยว่าคือเอเวอร์โก
เปิดมาคืออะ
เอเวอร์โก
EVERGLOW จ้ะ
ฟังเลยค่ะ
ก็คือฟังแบบกึกเอเวอร์โก
<laughs> จริงแต่แบบชอบแต่เพลงแรกคือแบบ EVERGLOW ค่ะ
เป็นไงเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ใน เอ็ม วี เลิศ
เอฟเฟกคือ ไม่พูดถึงไม่ได้
แบบ
แต่ละอย่างคือแบบ
มึง อวกาศตอนที่นางจะทำอย่างเงี้ยมันจะมีแบบไอ้เนี่ยฟุ้งๆออกมาสีทองจอก
เออเออ เราเห็นตอนนี้ป่ะที่เป็นไฟอะแล้วพึบกล้องขึ้นมาแบบเชี่ยเกินไปไหม
เออ เฮ้ย
ดี
พี่
โคตรเลิศ
มาก
สาวพี่สาวทำเกินไปไหม
แล้วเหมือนแบบเป็นอวกาศเต้นอยู่ในอวกาศหนึ่ง
จริง
เดี๋ยวหนูชอบตอนที่แบบว่าเขาแบบ
เป็น เอฟเฟกต์ดีอ่ะ
เหมือนทำเอฟเฟกต์ที่แบบเป็นธนูยิงอะสีฟ้า
เออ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 
อ่า
คือแบบอุ๊ยอันนั้นปังนะคือแบบทำยากที่แบบว่าให้มันแบบเป็นแบบเนี้ย
เออ เอ็ม วี เขาดีว่ะเขาลงทุนว่ะ
จริง
เออเอ็มเขาลงทุน
มีหลายฉากอยู่นะ
เอฟเฟกต์ดีมาก
เยอะอยู่
สี่ห้าฉากนะ
เยอะอยู่แล้วแล้วไม่มีฉากไหน drop เลยนะถ้าจากที่ดูคือไม่มีฉากไหน drop เลยอะ
อืม จริง
ฉากสวย
แล้วถ้าถ้าถ้าฉากสีนี้จะตัดชุดด้วยสีนี้อะไรเงี้ย
และชอบความ background สีเหลืองเป็นชุดสีดำ
อืม
พอชุดสีแดงก็คือเป็นอยู่ริมทะเลและเป็น background สีโทนฟ้า
สีสีฟ้า
สีเป็นโทน
แล้วแบบ
ขาวเอ
ฟ้า
สร้างไอ้ตรงนั้นที่มันเป็นแบบเหมือนเสียงข้างบนบนท้องฟ้าตรงทะเลอะ
อ่า
เออ
หรือว่าแบบเอ้ยเขาแบบมีกิมมิกอะไรแบบว่าดูน่าดูดิ
อืม
สวย
อืม
ก็อย่าลืมไปปั่นวิวให้น้องๆกันนะคะ ชื่อเพลง First นั่นเองของ
First
EVERGLOW นะคะ เพิ่ง comeback ได้ไม่นาน
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็ฝากช่องเรานะคะ ช่อง
จะแล้วไหม
จะแล้วไหม
ช่วง
จะติ่งไหม
จะติ่งไหม
แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เรานะคะ และที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย